อันนี้สาธิตก่อนคือหมายความว่าออกแบบก่อน
ครับ
ทำอย่างนี้ตั้งตรง ดึง แต่ไม่ใช่นอนอ้าวดูวิธีทำ
อ้าวจัดเลยครับอาจารย์อ้อน
สวมปั๊บ สวมฟันปั๊บ เปิดปัสวิตแล้ว
ครับ
สักลง ดึงมาข้างหน้าปื๊ด มันจะขาดน้อยมากเท่าไหร่ไม่เป็นไร
ครับ
สักลงติดกับหนังศีรษะเลยนะครับ สักเก้าสิบองศาเลยอย่างนี้ดูนะฮะเขาบอกเอาข้างบนออกนิดนึง
ครับ
เห็นไหมครับ ตัดสักตรง นี่นิดนึงคือหมายความว่าอย่างนี้ เนี่ยมันจะร่วงออกมานิดนึงเห็นไหมนิดนึงนี่นิดนึงขนาดนี้นี่ดูนะนี่
ครับ
นิดนึง
ครับ
ไม่มากนะดูนะดูวิธีทำเราสักตรงอย่างเดียวเก้าสิบองศาระหว่างหนังศีรษะให้ให้ฟันยางของเรานี่สักตรงลงอย่างเดียว เฉพาะด้านบนนะครับ
เฉพาะด้านบนนะด้านข้างไม่ต้องนะครับ
นี่ ด้านข้างต้องแต่เราจะต้องเอียงเอียงสี่สิบห้าองศา
ต้องด้วยใช่ไหม อ่าโอเค
พอด้านบนได้เสร็จเอาผมออกนิดหน่อยดูด้านข้างเอียงเอียงสี่สิบห้าองศา
อ่า สี่ห้าองศานะครับ
ดูนะฮะสี่
เปลี่ยนการเอียงนะครับตอนนี้
ตอนแรกมันตรงใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนประมาณด้านข้างเราเอียงสี่สิบห้าองศามันจะออกพอดีเลย
ครับ
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สี่สิบห้าองศาหางคิ้วริมหูหางคิ้ว
ครับ
ด้านข้าง มันจะมีมุมฉากของมันอยู่อย่างนี้ปึ๊บ
ครับ
คือหางคิ้ว ริมใบหูพอด้านหลังเราก็ใต้หลังใบหูสี่สิบห้าองศา ดูนะฮะปึ๊บมาอ้อมมาดูทั้งหลังทีนี้ ปึ๊บ ด้านบนเราตัดแล้วเก้าสิบองศามาดูสี่สิบห้าองศา ถ่ายใกล้ๆเลยครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียนะ
ครับ
เนี่ยสี่สิบห้าองศาเนี่ย นี่ปึ๊บนี่ดูนะครับ แต่จริงๆเขาจะตัดรองทรงต่ำแต่เขาบอกว่าให้เอาข้างบนออกนิดนึง เราจำเป็นต้องใช้เบอร์สี่ สักเก้าสิบองศาด้านข้างสี่สิบห้าองศา
นี่ก็เป็นรองทรงต่ำแต่ซอยด้านบน
ครับ
นิดหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ
นิดหน่อยแค่นั้นแหละครับนี่ครับนี่
ครับไม่เราก็ต้องบอกเป็นทรงนี้ด้วยใช่ไหม
เราบอกบอกเป็นทรงนี้ด้วยบอกทรงอันที่เราวางวางปัตเตอร์เลียนนี้ด้วยนี่เบอร์สี่
ครับ
ทีนี้เรามาดูข้างขวา สักตรงกลางตั้งตรงมาด้านข้างสี่สิบห้าองศา สักตรงกลางด้านบนมาด้านข้างสี่สิบห้าองศา หลังใบหูสี่สิบห้าองศา ถามว่าปัตเตอร์เลียนจะชนหูไหมชนไม่เป็นไรเพราะไม่ใช่หูเรามันมีฟันยางรองอยู่มันไม่มันไม่บาด
ครับ
อย่าไปกลัวว่ามันจะบาดนะฮะ นี่เราเราก็แนบไปกับหูอย่างนี้มันก็ไม่บาดหรอกเพราะว่าบางคนอาจจะกลัว ไม่กล้าทำเป็นผู้หญิงยิ่งไม่กล้าทำใหญ่เลยนะครับ
ครับ
นี่นะครับ ทำอย่างนี้แล้วก็ดูอาจารย์อ้อนไว้ให้ดีว่าอาจารย์อ้อนหน้าตาไม่หล่อ
ครับ จะดูเคราอาจารย์อ้อนด้วย
อาจารย์อ้อนนี่ชาติก่อนเป็นฤาษีฤาษีตาไฟพอมาชาตินี้เลยมาเป็นช่างตัดผม
ครับ
ก็ว่ากันไปตามโบราณวรรณคดี
เป็นกันระบก
เป็นการระบบแปลว่าช่างตัดผมสมัย
กันระบกบาร์เบอร์
สมัยพุทธกาล
ทั้งภาษาต่างประเทศแล้วก็ภาษาโบราณ
ได้หมดเลยครับ
กับระบบ barber
เออได้ทั้งภาษาไทยภาษาลาวภาษาเขมรได้หมดเลยเขมร
ได้อย่างละคำสองคำเนาะ
อย่างละคำสองคำแต่เอามากไม่ได้
ครับ
ตัวชนำเพลิงเขมร บอกว่าขอตัวยาแน่ลาวขอจุดบุหรี่นำภาคกลาง
ครับ
ขอต่อไฟดาโคราชพี่ไม้นี่ก็ได้แค่นี้เลยครับ
ได้แค่นั้น
ขอโทษเด้อครับเด้อที่พูดไปแบบว่ามีเป็นตาละ
ครับอ่าสาระต่อเลยครับ
อ่ะเสร็จแล้วครับเนี่ย
อันนี้เสร็จแล้วนะครับ
คือการขึ้นข้างบนเสร็จแล้ว
ด้านบนเสร็จทีนี้จะมาดูด้านข้างแล้วนะครับ
มาดู มาดูด้านข้าง ปึ๊บหันมาทางกระจกปั๊บ ลองทรงต่ำด้านข้างดูนะฮะ อันนี้มันเป็นทรงอยู่แล้วเราแค่วางหวีสร้างแบบดูนะฮะ
ครับ
หวีสร้างแบบหงายฟัน
วางยังไงครับวางยังไง
เฉียงเอาปลายหวีนี่กับติ่งหูนี่ เฉียงหวีอย่างนี้แล้วก็ปึ๊บ
ครับ
หวีลงสอง
นิดเดียวนะ นิดเดียวเพราะ
นิดเดียวผมเป็นรองทรงต่ำไง
รองทรงต่ำต้องนิดเดียวไม่เยอะ
เออนี่ปึ๊บ
ไม่เยอะ
เอาเอาตอนสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยเอาหวีไว้กับติ่งหูเนี่ย
ครับ
ปาดจรแล้วก็เอาหวีไว้กับกลางหูเนี่ย
ครับ
ปาดด้านข้าง แล้วก็แทงหวีเข้าไปหลังหูนี่
ครับ
ตะแคงฟันหวีหงายสามสิบองศา
ครับ
แล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนนี่ขูดขูดอย่างเงี้ยนี่ ให้มุมเดียว โค้งตามรอยใบหูนี่ปึ๊บเห็นไหมครับ
ครับ โอเคได้แล้ว
เข้าทรงแล้วนี่เห็นไหม
เข้าทรงแล้ว ทีนี้เข้าทรงแล้ว
มาดูทางนี้ที่นี่
ครับ
เอาเอามือเรานี่แตะหู เอาฟันหวีนี่หงายรับกับส่วนที่ยาวแล้วก็ตะแคงสี่สิบห้าองศา สวนเข้าไปอย่างนี้นี่ดูนะฮะ ปึ๊บนั่น อันนี้คือรองทรงต่ำ
ครับ
กันเล็ม
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะวัยรุ่นจะไม่ชอบสูง
ครับ
เราก็รู้ใจวัยรุ่นด้วย ทีนี้ด้านหลังด้านด้านหลังทีนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่า
อ่าด้านหลังมาดูด้านหลังนะครับ
ดูด้านหลังว่า
ด้านหลัง
ติ่งหูทั้งสองข้างเนี่ยมันเท่ากันนะดูนะเดี๋ยว
ครับ ครับ
ด้านหลังเนี่ยสมมติเราตัดเราก็วางมือไปเลยปื๊ด ให้ได้ที่ไปเลยอย่างนี้ปื๊ดไม่ต้องใช้หวีนะ
วางยังไงครับวิธีวาง
วางเราเล็งจากติ่งหูข้างนี้มาติ่งหูข้างนี้ให้ได้แนวเดียวกัน
ครับ
แล้วเราก็วางเผินปัตเตอร์เลียนออกสามสิบองศา
ต้องเป็นสามสิบองศาใช่ไหม
อ่าถ้าวางจ้ำเข้าไปมันจะเข้าลึกดูนะฮะอันนี้ใช้ฝีมือ โดยไม่ต้องขึ้นแบบเพราะผมเขาเป็นแบบอยู่แล้ว
ขึ้นมานิดเดียวนะครับ
อืมนิดเดียวดูนะฮะ
ใช้ติ่งหูเป็นเป็นเป็น
ใช้ติ่งหูเป็นเครื่องตัดสินว่าจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันเราต้องดูอย่างนี้นี่
แล้วมีวิธีอื่นที่ง่ายกว่านี้ไหมครับ ใช้
วิธีอื่น
หวีรองหรือใช้
วิธีอื่นก็
ใช้หวีรอง
วิธีอื่นก็เอาหวีปาด ก็เหมือนกัน
อ่าเนี่ยเนี่ยไม่ไม่รู้ก็คือ
ก็มี หวีเป็นเป็น
ลูกศิษย์ลูกหาก็อาจจะได้
หวีหวีเป็นบรรทัด
ครับ
ว่าขนาดติ่งหู
เอาหวีรองให้ลูกศิษย์ก็ดูดีกว่า
ครับ
จะง่ายถ้าเหินไปงั้นบางทีบางคนจะไม่ไม่กล้าไม่กล้า
ครับ หวีคือบรรทัดไปวางเพื่อเพื่อไม่ให้ปัตเตอร์เลียนมันตกกระแทกแค่นั้นเอง
ใช่
หวีหวีเป็นบรรทัดไปวางเพื่อไม่ให้ปัตเตอร์เลียนตกกระแทก
อย่างเงี้ยผมว่า วางแล้วดูจุดไหนครับ อาจารย์ อันนี้วาง
เริ่มจากติ่งหู ก็มามาถึงติ่งหู
วางวาง ไม่ไม่หมายถึงการวาง
การวางให้สันหวีติดหนัง
วางหวี ครับ
สันหวีติดหนังแล้วให้ฟันหวีหงายสามสิบองศา สังเกตดูนะฮะ
ครับ
นี่
ครับ
แล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนไถ สันหวีนี่จะต้องอยู่ใกล้กับหนังนะ หงายฟันหวีออกสามสิบองศา
ครับ โอเคเลย
สามสิบองศา
เนี่ยจะง่ายขึ้นครับท่าน
ถ้าเราไปกึบเข้าไปลึกๆมันจะลึกไปถ้าสร้างแบบก็เป็นอีกแบบหนึ่งผมทำให้ดูหลายแบบนะมัน
ครับ
อันที่เขียนโมเดลกับอันที่ไม่เขียนอันนี้ไม่ได้เขียนโมเดลถูกไหมครับ
ครับ
ดูนะฮะอืมนี่ ปั๊บปั๊บปั๊บอันที่เขียนโมเดลเราก็ใส่ฟันเบอร์หนึ่งทำเอามันก็เร็วใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ใช้ฝีมือล้วนๆใช้ฝีมือ
จริงๆมันต้องใส่เบอร์หนึ่งใช่ไหมถ้าคนยังไม่ชินไหมตอนนี้
อ่าถ้าคนไม่ชินใส่เบอร์หนึ่งแต่จะจะฝึกให้คนใช้หวีเป็น
ครับใช้หวีอ่า
ทรงนี้จะฝึกให้คนใช้หวีเป็น
อันนี้ไม่ไม่ได้ใส่ฟันรองนะครับ
หวีลงสองครั้งหวีขึ้นหนึ่งครั้งเราไม่ใช้ฟันรองเราใช้
ครับ
อันนี้คือตัดรองทรงต่ำโดยไม่ต้องใช้ฟันรอง
อ่า เดี๋ยวจะต้องลงเอาไว้ให้ว่า
อ่า นี่
สอนตัดรองทรงต่ำ
โดยไม่ใช้ฟันรอง
โดยไม่ใช้ฟันรอง
เออใช้หวีเป็นตัว
ใช้หวีสร้างแบบ
ตั้งแบบให้สันหวีติดหนังหงายฟันหวีสี่สิบห้าเอ้ยสามสิบห้าองศาปัตเตอร์เลียนไถสวนกับหวีหวีเฉียงสี่สิบห้าองศา
ครับ ครับ
มันสวนกันไปหมดเลยนะครับต้องจำให้ดี
ครับ
หงายฟันขึ้นมาสามสิบห้า จะหวีเฉียงสี่สิบห้าแต่ปัตเตอร์เลียนไถตามหวี
ครับ ครับ
นั่นแหละครับวิธี ดูนะฮะปื๊ดมันจะดูสวยเลยเห็นไหมครับ
ครับ
นี่คือรองทรงต่ำ ถ้ารองทรงสูงก็ใช้เบอร์หนึ่งไปเลยปื๊ด ถ้าเปิดข้างกับเบอร์หนึ่งเบอร์สองไปเลยอย่างนั้นก็ได้แต่มันง่ายเกินไปเนาะ
ครับ
นี่ทีนี้พอเราจะทำขอบเราก็ตีเส้นอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บสวยไหมล่ะ
อ่าสวยแล้วครับตีเส้นมา
เห็นไหม ทีนี้ข้างนี้ก็อ่าโอเคโอเคมานี่ที่หันมาทางนี้
ครับ
นี่ทีนี้เหลือตรงนี้นะดูนะปึ๊บ
ครับ
เฉียงหวีสี่สิบห้าแต่ปันหวีหงายสามสิบห้าปัตเตอร์เลียนตัดอยู่บนหวีถ้าเลยหวีผมด่างทับหวีผมลาย ทีนี้พอได้ทรงปุ๊บอย่างนี้ เราอยากให้มันสวยเราก็ตีแบบ
ครับ
เพื่อให้รู้เส้นนั่น
อันนี้สำหรับคนที่เริ่มเก่งหน่อยขึ้นมานะครับ
เข้าทรง คนเริ่มเก่งขึ้นมา
ถ้าเกิดยังไม่เก่งก็ใส่เบอร์หนึ่งก็ได้เนาะ
ครับทีนี้เรามาดูด้านข้างขวา
ครับ
เหมือนเดิม ดูข้างซ้ายเราเอาติ่งหูข้างนี้เราเอาปลายจมูกนะ
ครับ ครับ
หวีเราเนี่ยจะอยู่ในแนวของปลายจมูกเนี่ย
ครับ
ถ้าหวีเลยปลายจมูกมันจะขึ้นสูงไปดูนะฮะ แล้วก็เฉียงเพราะว่าข้างซ้าย
เวลาวางหวีครับ บอกวิธีการวางหวีครับ
หวีวางติดหนังหงายฟันหวีออกมาสามสิบห้าองศา
ครับ
เอาเอาหวีเฉียงไปแนบกับปลายจมูกให้ให้อยู่ในแนวปลายจมูกมันจะอยู่กับติ่งหูพอดี
ครับ ครับ ครับ
เห็นไหมครับอันนี้คือรองทรงต่ำจอกันเล็มจอนเออไม่มีจอนนะมันเป็นรองทรงต่ำ แล้วข้างหูเราก็เซาะข้างหูเหมือนข้างนู้นเราทำข้างซ้ายอย่างไรเราก็ทำข้างขวาอย่างนั้น ให้สังเกตมาตั้งแต่ข้างซ้ายแล้วถูกไหมครับ
ครับ
ให้มันเป็นนวล
ต้องให้เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลย
ให้เหมือนกับข้างซ้ายกับข้างขวาให้เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันจะต้องใกล้เคียงที่สุด
ใกล้เคียงที่สุดแล้วก็ดีที่สุด
ครับดีที่สุด
แล้วก็เดินรอบไปรอบมาจนคิดว่าพอใจกับแขกกับช่างพอใจกันแล้วถึงปล่อย
ครับ
นะอันนั้นคือวิธีการ แต่ถ้าถามว่าดีแค่ไหนสวยแค่ไหนอยู่ที่ภาพและอยู่ที่การจินตนาการของช่าง
อยู่ที่คนถ่ายทำหรือเปล่าอยู่ที่ภาพ
เอออยู่ที่คน
ไม่ใช่ครับ
อืมอันนี้ก็เป็นเป็นฝีมืออีกอย่างหนึ่ง
อ่าอยู่ที่ช่างครับ อยู่ที่ช่าง
อยู่ที่คนถ่ายทำก็เป็นอีกอย่างหนึ่งคือคุณวันชัยประมูลศรี
ตัดได้สวย ครับ
แกก็เป็นคนถ่ายทำดีแกเป็นคนสนใจงานตัวนี้มากเลยแล้วก็เป็นคนที่ดีหาวิชาให้คนอื่นจนตัวเองก็ ไม่มีเงินมากถ้าเขาบริจาคมาก็ได้
ไม่มีเงินมากเลยตายเลยครับ ตายครับ <chuckles>
<laughs> นี่เห็นไหมครับดูนะฮะดูข้างซ้ายข้างขวาแล้วดูนะ ลองทรงต่ำนี่ตรงนี้ยังต้องให้นวลนิดนึงอืม นี่ดูหางคิ้วปุ๊บตรงนี้ให้นวลนิดนึงทีนี้รีวิวรอบนะดูนะหลังจากเราตัดมา ซ้ายขวาแล้วข้างบนเราก็ใช้เบอร์สี่แล้วดูรีวิว
เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียบร้อย
รีวิวนะดูนะ
แล้วด้านหน้าแล้วครับ
ดูรีวิว
ด้านหน้า
ด้านหน้าค่อยคุยกันเรื่องกรรไกร
โอเค
นี่ดูนะครับรีวิวดูรองทรงต่ำ
ครับ
รีวิวดูว่าตรงนี้มีจุดบกพร่องนิดนึง
อันนี้มา
เราก็รีวิวดู
ตกแต่งนะครับ
อ่าเราก็รีวิวดูว่าด้านซ้ายกับด้านขวามีความใกล้เคียงกัน
ครับ
เห็นไหมครับ แล้วมาดูด้านหน้าทีนี้ ตรงนี้นิดนึง
หน้า
ดูด้านหน้าอืมโทษนะครับ
ครับ
ด้านหน้าของผมหยิกนี่ทำยังไง เอาหวีอีโต้มาอ่า
ด้านหน้า
หวีอีโต้
ไม่ใช่มีดอิโต้นะครับ
ไม่ใช่มีดอีโต้หวีอีโต้คือหวีใหญ่
ครับครับมีดอิโต้นะครับ
ดูมันแหว่งเนี่ยถ้าใครจะบริจาคมาอีกสักห้าสี่ห้าอันเนี่ยมันแหว่ง
ครับ
มันอยู่ไกลความเจริญไปซื้อยาก
ครับ ซื้อยาก
อืม
บ้านอยู่ อยู่เขาเรียกหลังเขา
สิบหกสิบหกกิโลไกลจากอำเภอ
สิบแปดกิโลจากอำเภอพิมาย
ทีนี้ ทีนี้ด้านหน้าเอาเสมอคิ้วเนาะ เอ่อทีนี้มันต่ำกว่าคิ้วเราทำเสมอคิ้วเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ
ครับ
วิธีตักหวีเข้าไปเมื่อวานนี้ก็สอนไปแล้วปึ๊บ อ่าตักหวีเข้าไปแล้วดึงหวีมาให้สันหวีแนบกับใต้คิ้วนี่นะ
ครับ
แล้วหงายฟันหวีสามสิบองศาแล้วตัดไปเลย มันจะพอดีเห็นไหมครับ
ครับ
ให้สันหวีแนบกับใต้คิ้วแล้วให้ฟันหวีหงายสามสิบองศาแล้วมันจะดูเห็นไหมครับ
ครับ
มันเริ่มจะเข้าทรงมันแล้ว ด้านหน้าก็ทำอย่างนี้ทุกทุกคนแหละ ไม่จำเป็นว่าหัวหยิกหัวหยองอะไรไม่ต้องสนใจให้สันหวีนี่อยู่ใต้คิ้ว
ครับ
แต่ให้ฟันหวีหงายสี่สิบห้าหรือสามสิบห้าองศา แล้วก็ตัดออก มันจะพอดี
ครับ
ทางนี้ก็เหมือนกัน แต่จำเป็นต้องเอาหวีใหญ่นะ นั่นพอมันแนบแนบกับใต้ใต้ใต้คิ้วแล้วเราก็
ครับ ต้องเป็นหวีอีโต้ไม่ใช่มีดอีโต้
หวีอีโต้ไม่ใช่มีดอีโต้
ครับ
ฟังผมดีๆบางทีภาษาพี่ไม้ก็ฟังยากนะครับ
ครับ
ฟังยาก
คนจะไปวิ่งไปหยิบมีดอีโต้มาวุ่นเลยนะครับ
เออ อ่าหวีอีโต้ทีนี้ถ้ามันไม่เสมอเราใช้กรรไกรดูนะครับ
ใช้ใช้กรรไกรช่วยไป
อืม กรรไกรก็ต้องใช้คู่กับหวีตัด
ครับ ครับ
ดูนะฮะมันยิ่งจะมากกว่าเก่านะครับ
มันนายแบบเขามาจากบ้านลังกาใหญ่นะก็จะรำคาญเลยนะอาจารย์เนี่ย
บ้านลังกายใหญ่ห่างจากพี่ไม้สิบหกกิโลเหมือนกัน
ครับ
นี่ใช้ ใช้กรรไกร
มาแล้ว รูปหล่อมาแล้ว
ครับ เอาอะไรฮะ
ทรงหัวโลน
เออได้ได้ได้หัวโล้นโกนคิ้วด้วยอาตออนไม่เอาตังค์ ถ้าโกนหัวบวชเณรหน้าไฟ
หัวโลน บนนี้หน้าไฟเนาะ
ไม่เอาตังค์ทำบุญกับคนที่ มีอันจะไม่มีลมหายใจไปด้วยทำบุญ
ครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับผม
เออไม่เอาตังค์
ทำบุญกันไป
นี่เห็นไหมครับ
ครับ
ดูนะครับดูนะครับซ้ายขวา
ครับได้ได้
ดูนะครับได้เสร็จ
โอเค
จบแล้วครับเหลือแต่กันเหลือแต่กันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จบแล้วใช่ไหมครับ เหลือแต่กันนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและนายแบบขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ